ฮอตไม่มีแบบเราเลยพรีเซนเตอร์แบบว่าเยอะมาก
ก็ยังไม่เยอะหรอกพี่ โหดังไม่เท่าดาราบางคนนี่ ซูเปอร์สตาร์ขนาดนั้นน่ะ
ตัวย่อได้ไหมคะ
นะครับ
ตัวย่อ
บกอะไรอย่างนั้นน่ะ เป็นชื่อตำแหน่ง
อ๋อ อุปกรณ์วิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้น ไปดังสู้เขาได้ไงพี่
แต่เดี๋ยวมีบินไปแฟชั่นวีค
ครับก็เดี๋ยวรอบนี้เดินทางไปแฟชั่นวีค แล้วเราบอกได้แล้วหรอ
เอ้าเมื่อกี้บอกแล้ว
อ๋อโอเค
เมื่อกี้บอกแล้วนะคะ
ช่วงนี้พี่กำลังสับสนนิดนึงช่วงนี้แบบ อารมณ์ไม่คงที่
เรียกว่าเตรียมตัวแล้วเพราะว่าใกล้แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับก็ปลายเดือนครับก็เดี๋ยวจะบินไป Fashion Week ครับก็รอบนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่ง กับ Balenciaga ครับ
รอบนี้เป็นไงบ้างแฟนบอกว่าขอรูปแบบฉ่ำๆเลยไปกัน
ก็เดี๋ยวจะพยายามแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปรอบนี้มันก็จะมีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้เห็นด้วยเพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนดีไซเนอร์ด้วยครับก็รอลุ้นกับพร้อมทุกคนเหมือนกัน
มีต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะ แฟชั่นวีครอบ
คือ Fashion Week รอบนี้ก็ต้องแบบหน้าเป๊ะ ผมปัง มีตัวช่วยขายของต่อ มีหรือยังจ๊ะนี่ ก็เตรียมตัวเองนี่แหละครับแล้วก็ พี่ว่าช่วงเนี้ย ที่ปารีสน่าจะหนักมากๆด้วยก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเอง
แฟนรอดูรูปของ
ครับ
แฟนอยากพูดถึงการแสดงงานแสดงค่ะ
หนูแสดงทุกวันเลย หนูเดินออกจากบ้านปุ๊บหนูแสดงเลยตรงนี้หนูก็แสดงอยู่
เอาแสดงแบบจริงจัง
เอาแสดงแบบจริงจัง
จริงจัง
ก็ถ้ามีโปรเจกต์ที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยก็อยากแสดง แล้วก็ วันผู้จัดขายงานตรงนี้เลย ใส่คอนแทคตรงนี้ก็ติดต่อมาได้ครับก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของไทม์ไลน์ด้วยแล้วก็เรื่องของบทบาทด้วยก็มีอะไรที่รู้สึกว่าแบบเราอยากทำจริงเลยนะก็ คิดว่าจะทำกลับไปทำ
ติดต่อมาเหรอคะหรือว่าไม่ว่าง
ไม่มีหนูไม่ได้ดังแบบเขานะพี่ หนูไม่ใช่ดาราแถวนั้นนะ
ขอย่ออีกทีได้ไหมคะ
บอก
วันนั้นได้ประกาศ
อะไรครับ
วันนั้นประกาศความคิดถึงไป
ประกาศความคิดถึงนะครับ
เจอหรือยังคะ
ความคิดถึงไปถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่า
ได้เติมหรือยังคะได้เติมหรือยัง
เจอแล้วครับเจอแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะความคิดถึงเป็นยังไงบ้างความคิดถึง
ความคิดถึงความคิดถึงนะครับ ก็ถ้าตื่นเช้าหน่อยความคิดถึงก็จะหน้าแบบ แต่ว่าความคิดถึงกินข้าวบ่อยๆเขาจะแบบยิ้มเนาะ
ก็เรียกว่าเติม แต่ว่าแบบเหมือนเดือนหน้าเป็นวันเกิดของความคิดถึง
วันเกิดหรอวันเกิดใครอ่ะจำไม่ได้เลยอ่ะ
ตัวย่อเหมือนเมื่อกี้เลย
ตัวย่อเลยอ่ะ
ตัวย่อเดียวเลยค่ะ
ใครอ่ะใครอ่ะวันเกิดใครอ่ะ แสดงไม่เนียนหรอ
ไม่เนี่ย
ก็มันเกิดใช่ไหมซื้อให้ไปแล้ว
จริงเหรอ
ซื้อให้ก็รวบไปแล้วไง รวบไปเลยทีเดียวแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าความพิเศษของวันนี้ก็ต้องมีหรือเปล่า
วันนั้นหนูเหมือนจะ หนูไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมดูตารางก่อนนะครับ
อ่าฮะ ก็เรียกว่าอาจจะให้เป็นแฟนรอลุ้น
อาจจะ
กันอีกทีหนึง
ไปได้ก็ไปอยู่แล้ว ถ้าไปแล้วเขาจะให้เข้าบ้านหรือเปล่าพี่
พี่ไม่ให้เข้าเลยเหรอ
เดี๋ยวเข้าไปหมาเขากัดหนูทำไงหนูกลัว
ฝากตัวเมื่อกี้นะฝากที่
หมาคิดถึงหมาเขาอะเห็นคลิปหมาเขาตลอด
เออแต่ก็เรียกว่าวันพิเศษอะไรยังไงก็คืออาจจะต้องมีแบบสงกรานต์นิดนึง
ก็มีบ้าง หวังว่า
อ่ะนอกจากนี้ค่ะนอกจากงานแสดงที่แบบแฟนๆรอคอยนะคะแฟชั่นไปแน่นอนพรีเซนเตอร์แน่นๆมีอะไรอีกบ้างคะที่สามารถแบบบอกได้แล้วตอนนี้
บอกได้แล้วตอนนี้ หนูไม่ได้ท้อง ก็ยังขอยืนยันตัวเองว่าไม่ได้ท้องเป็นข่าวลือ
แล้วที่เขาว่าเราเป็น
อะไรครับ
ที่เขาว่าเราเป็น
เสือผู้หญิงเปลี่ยนแล้ววันนี้เป็นเสือเพ่น ก็ต้องเพ่นแล้วขอตัว
ก็เลยถามว่าสถานการณ์แบบมันเป็นเท
นะครับ
เพราะว่าจะมีแบบมีคอนต่างประเทศเนาะมีประเทศอื่นๆอีกด้วย
ก็เดี๋ยวรอประกาศทาง Official ครับผมแล้วก็จริงๆเดี๋ยวมีอีกหลายโชว์เลยเดือนหน้าเนี่ยที่จะถึงนี้ครับผมก็เป็นเซอร์ไพรส์ด้วยก็ฝากทุกคนติดตาม
เรียกว่ารอเซอร์ไพรส์อีก
ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับพี่เพราะพี่เซอร์ไพรส์ไม่รู้ทุกคนจะเซอร์ไพรส์เปล่า ก็หวังว่า
เป็นเรื่องคอนสถานที่
เป็นโชว์เป็นโชว์เป็นโชว์
โช ว์คนที่มาเกาเตรียมตัวไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
โชว์ คอนที่มาเก๊าใช่ไหมครับก็ตอนนี้เริ่มซ้อมแล้วครับเริ่มซ้อมหลายๆโชว์แล้วแล้วก็ ยังมีคุยกันเรื่อง detail ต่างๆอยู่บ้างครับก็พี่ว่าประมาณถ้าตอนนี้เหมือนเราเตรียมหลังบ้านให้เกือบพร้อมแล้วประมาณ 70-80% แล้วครับผมแล้วก็เหลือลงไปซ้อมก็เดือนหน้าก็จะหายไปบ้างครับผมเดือนนึงเหมือนเดิมเพราะว่าหนูขี้ลืมจำท่าไม่ค่อยได้
แต่ว่าช่วงนี้เราเห็นว่าน้องพี่ก็คือไปทำคอนเทนต์กับน้องๆ T-Pop อะไรพวกนี้ด้วยเยอะเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับ เนี่ยบริการของหนูอยู่ตรงนี้ เรียกเขาเลยได้ไหมอ่ะ ดูไม่ปลอดภัยรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว
ดัง
พี่จาง
ทำไมบริการเป็นพีชื่อเดียว
ไม่ถึง ครับมี5ชื่อปักกี้
ถ้าเกิดน้องๆชวนไปขึ้นแบบว่าเวทีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนูไม่ได้ดังแบบคนนั้นนะพี่เขาก็ไม่ให้โอกาสหนูหรอก
ถ้าหนูได้ชวนคนนั้นทำคอนเทนต์ TikTok เองคะมีไลฟ์ TikTok เองค่ะ
เขาน่าจะเล่นไม่เป็นกว่าหนู
ก็อาจจะมากันแบบงง
หนูก็เล่นไม่เป็นอยู่แล้ว
ก็ไม่คิดว่าจะมีแบบแฟนๆได้มีโอกาสเจอน้องพีไลฟ์ TikTok อีกไหมคะ
คิดว่าน่าจะได้มีโอกาสนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามว่า จะโปรโมทอะไรช่องทางไหนพี่ว่าเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกแน่นอน
เรามีซ้อมไหมคะซ้อมแบบว่าไลฟ์ TikTok อะไรเงี้ยเวลาคนส่งแบบว่าสติ๊กเกอร์อะไรมาอะไรเงี้ย
เราimprovise เล่นตาม feel
แต่ไม่มีลองเรียกคนอื่นให้มาช่วย
ไม่มีเรียกคนอื่นให้มาช่วย มีเรียกคนนี้ วันนี้วันเกิดเขา หนู ขอ Happy Birthday เขาได้ไหม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
เขิน อุ้ย
birthday Happy birthday to you ขอให้บ่นหนูลงน้อยๆบ่นหนูให้น้อยลง
ไม่เคยบ่นค่ะ
โอเค
พี่รอเค้กก่อน
รอเค้กด้วยเดี๋ยวมีเค้กด้วย
หา
ล่าสุ
ครับ
ดได้รางวัลสองสองด้วย
ครับ
นะเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากๆ
Happy birthday
ครับ
Happy birthday Happy
อุ้ย
Happy birthday
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป่าเค้กค่ะ
น้องพี่ไว้พรพี่
ว่าน้องพี่อวยพรก่อน
หนูว่าพอหรอ ขอให้แม่บ่นหนูน้อยลง
พี่จะความหวังดีค่ะ
รักกันมากขึ้น
ตีกันน้อยลง เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่ฮะอายุเท่าไหร่
22 24ค่ะ น้อยกว่าน้องพีพีแล้วตอนนี้
เลิศ
อันนี้ให้พี่เชียร์
โอเคฮะ อีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง
ให้พี่เชียร์
ของพี่จริงเหรอ
อุ้ยเป็นรายการ Happy Birthday กันเลยอ่ะสนุกสนานมาก Happy Birthday ครับพี่เจียขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มีใครเกิดอีกไหมคะ
เดี๋ยวรอวันที่8วันเดียว
อ๋อเราวันที่ 8
8 เดียวแล้วกันนะคะ ผู้ได้รางวัลขอมาด้วย
ครับ รางวัลเว่ยป๋อ รางวัลอ๋อใช่ หนูเบอร์จริงๆช่วงนี้หนูเบอร์นอนน้อยนิดนึงครับก็ ใช่ครับรางวัลเว่ยป๋อ
ทั่วโลกนะคะจากทั่วโลก
อ๋อใช่เรื่องได้มาโอเคครับสับสนมันมีข่าวนะใช่
หลายรางวัลใช่
ก็ขอบคุณครับผมแฟนๆมากกว่าที่ช่วยกันโหวตให้ได้รางวัลในเวยป๋อใช่ไหมครับน่าจะเป็นรางวัล International Artist อะไรสักอย่าง ก็ขอบคุณแฟนๆมากๆครับดีใจมากๆ
อันนี้ต้องมีฝาก ทีนี้แล้วก็ฝากผลงาน
ได้ครับก็ฝากมิซูมินะครับเพิ่งออกตัวใหม่ไปเป็น Invisible Pad นะครับผมเป็น toner pad ตัวใหม่ของมิซูมินะครับบอกเลยว่ามันบางจริงๆแล้วมันก็ดีมากๆก็อย่าลืมไปหากันครับแล้วก็มาร์คเสือตัวเดิมนะครับฝากด้วยครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ